วันนี้วันลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วก็เจอน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงเออ ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำละนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ มาจ้ามาจ้ามาลอยกระทง The Amazing Thailand ค่ะ เต็มเป๋ายังลูก
ได้เป็นล้านหรอป่ะ
อ๋อเอาสักสามล้านเอาเหมือนบอสอ่ะ ขอบคุณนะคะดูกระทงสวยๆนะคะ เรือเก็บไปสองลำเรือแล้วค่ะ หัวใจไหลเหงาคิดถึงเธอ ใจอยากเจอใจอยากกระทงหลงทางค่ะยายบุญกลับบ้านไม่ถูกแล้วค่ะ ภาพสวยๆนะคะเอาได้เท่าเอานะคะแบตหมดแล้วค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เอาหัวใจมาคู่กันค่ะยายบุญจำหัวใจมาคู่กันเนี่ย เอาหัวใจเธอมาคู่กัน แน่นอนจ้ะ หัวใจใครหายก็มาเอานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มาจ้ามาจ้าว้ายพูดไม่เพอเข้าในนี้เดี๋ยวโดนตีนะ อ้าวไม่เช็คหรอกเดี๋ยวจะเช็คเดี๋ยวจะสั่งเดี๋ยวจะสั่งบอสนะเช็ค รู้จักบอสไหม นะจ๊ะนะจ๊ะ เด็กๆจะเช็คบินยายบุญแล้วจ้า <laughs> มาจ้ามาจ้ามาเช็คบินยายบุญค่ะ มาจ้ามาจ้ามาลอยกระทงสวยๆค่ะ ลอยกระทงค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะ สวยงามนะคะตามท้องเรื่องค่ะคนก็เยอะ คนยังหนาแน่นอยู่นะคะ เคลียร์กันก็เคลียร์อยู่ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะดูจ้าดูจ้าว้าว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  สองฝั่งสองฝั่งริมคลองนะคะ มาจ้าวันนี้เป็นวันเดือนเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ น้ำในคลองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ยายบุญว่าแบตยายบุญจะหมดแล้วนะเนี่ย ได้แค่ไหนเอาแค่แบตหมดเด้อ มาจ้ามาจ้าปีใหม่ไทยค่ะลอยกระทงนะคะสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเจเนียดอะไรก็ออกไปให้หมดค่ะ ยายบุญว่าแบตยายบุญจะหมดแล้วเด้เนี่ยรอดไหมรอดไหมเขียวแล้วค่ะแบตเขียวแล้วค่ะ ว้าวว้าวแบตหมดแน่เลย เดี๋ยวขออีกนาทีหนึ่งขออีกนาทีหนึ่งอย่าเพิ่งหมดนะคะแบตจ๋า ได้โปรดเถิดจ้ะ โอ้เป็นหยังทั้งสั่งทั้งห่วง โน่นค่ะ กระทงไปถึงใต้สะพานนู่นค่ะ ลอยละล่องลอยละล่องค่ะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญลูกๆหลานๆเก็บค่ะเก็บค่ะ พวกเราพวกเราพลเมืองดีค่ะ
โอ้ยรวยเลยงานนี้
โอ้ยแบ่งยายด้วยลูก
ไม่แบ่งหรอก
ว้าว
เอาโรแลนั่นเอง
คนเก็บก็เก็บเก็บขึ้นไปขาได้อีกรอบหนึ่งค่ะ แม่นบอแม่นบอ
เอาวิสัทเอามา
โอเคค่ะ บุญขอลงคลิปเลยด้วยค่ะ